สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้เรามาดูสูตรลาวพัฒนานะครับ ประจำงวดวันที่ 7 สิงหาคมนะครับ จากงวดที่ผ่านมานะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับสมาชิกทุกท่านนะครับ สูตรของเราเดินต่อทุกสูตรนะครับ จับ 4 ตัวได้นะครับ ในงวดนี้นะครับ ถ้าใครตามนะครับ แต่ถ้าไม่ตามก็ไม่ต้องเสียใจนะครับ เรามาตามต่อกันในงวดนี้นะครับ4ตัวที่จับให้นะครับ0356นะครับ ผลรางวัลออก0536นะครับ สลับตำแหน่งกันหน่อยเดียวเองนะครับ แล้วก็เลขเจาะของเรานะครับ ก็จะมี05นะครับ แล้วก็63ส่วน3ตัวของเราจับไม่เข้านะครับ ขออภัยนะครับ แต่ไปจับตัว0กับ1นะครับที่ไปอยู่หลักหน่วยล่างนะครับ น่าเสียดายนะครับ3ตัวไม่เข้า ทีนี้นะครับเราก็มาตามกันต่อนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ หากใคร ยังชอบอยู่นะครับ แต่ในคลิปนี้ก็จะมีสูตรใหม่เพิ่มให้อีก2สูตรนะครับ เป็นสูตรจับคู่นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ขอฝากคำเตือนก่อนนะครับ สูตรที่นำมาแบ่งปันนะครับ เป็นการคำนวณตามหลักคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับ มีเข้ามีหลุดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาตามกันต่อนะครับสำหรับงวดวันที่7นะครับ สูตรที่1นะครับ หลักหมื่นนะครับ บวกด้วยหลักพันบวก7คงที่นะครับ7บวก0ได้7 7บวก7คงที่ได้4กับ5นะครับ สูตรที่2นะครับ ใช้หลักแสนบวกหลักหน่วยนะครับ ก็จะได้1 2 3นะครับ5บวก6ได้1 2 3ส่วนสูตรที่3นะครับ ใช้หลัก10นะครับ บวก4คงที่หลัก10คือเลข3นะครับ3บวก4คงที่ได้7นะครับ ได้7 8 9 0นะครับ สูตรที่4นะครับ ใช้หลักพันบวกหลักหน่วยนะครับ0บวก6ก็ได้6นะครับ ได้6 7 8นะครับ ก็จับชุดกันนะครับนำ4นะครับ ก็จับ2ตัวได้ประมาณนี้นะครับ ส่วน4ตัวนะครับ ก็ไล่ตามสูตรเลยนะครับ4 1 7 6 4 1 7 7 4 1 7 8นะครับ42 76 42 77นะครับ42 78 43 76 43 77 43 78นะครับ ก่อนครับขอฟันก่อนนะครับ งวดนี้นะครับ ก็จะมีติด0นะครับ4ตัวนะครับเน้นไปที่0และ6 7ครับ อันนี้เน้นไปที่1กับ3นะครับ จับใหม่นะครับ ก็เป็น4 1 0 6นะครับ4 1 0 7 4 1 0 8ครับ แล้วก็43 0 6 43 0 7 43 0 8นะครับ แล้วก็51 0 6 51 0 7 51 0 8 53 0 6 5 3 0 7นะครับ53 0 8นี่ครับจับ4ตัวนะครับ จะให้น้อยชุดเราก็ต้องฟันตัวเด่นนะครับจากสูตรนี้นะครับ ก็คือใช้4กับ5ตั้งนะครับ แล้วเราก็เลือกตัวเด่นนะครับ ต้องดูหลายๆสูตรประกอบกันนะครับ ส่วนเลขวิ่งนะครับเพื่อนๆจะเลือก4กับ5นะครับหรือ6กับ7ก็ได้นะครับ ชอบตัวไหนก็เลือกสูตรนั้นนะครับ แคปหน้าจอกันเลยนะครับ4ตัวนะครับ นี้2ตัว ส่วน3ตัวนะครับ3ตัวก็จะเป็น ทีแล้วอันนี้อยู่หลัก4กับ3น่าจะติดหลัก10ล่างนะครับ3 4 5นะครับ4 1 0 4 1 7 4 1 6 4 3 0 4 3 7 4 3 6 5 1 0 5 1 7 5 1 6 5 3 0 5 3 7 5 3 8ก็ ลองพิจารณากันดูนะครับมันจับยากนะครับ3ตัวเพราะว่าเลขมันเยอะนะครับ ต้องขออภัยสมาชิกด้วยนะครับ ทีนี้เราไปดูสูตร2ตัวกันนะครับสองสูตรนะครับคิดขึ้นมาใหม่นะครับ ก็ ลองเปรียบเทียบกันดูนะครับ สูตรแรกนะครับ ก็จะใช้ หลักแสนนะครับ2ครั้ง บวกด้วย หลัก หมื่น2ครั้งนะครับ แบบนี้นะครับ1บวก1นะครับเป็น2 2บวก2เป็น4นะครับ เราก็ได้2บวก4นะครับ ได้6นะครับ บวก9คงที่นะครับ เราก็จะได้5กับ6 สูตรที่2นะครับเราจะใช้ หลักพันนะครับ2ครั้งนะครับบวก9คงที่7บวก7นะครับเป็น4นะครับ4บวก9คงที่ได้3 4นะครับ เราก็จับคู่นะครับได้53 54 63 64นะครับ ซึ่งผลรางวัลในงวดถัดมาออก605 46นะครับ นี่นะครับขอเข้านะครับ เป็นสูตรระยะสั้นนะครับ ขออภัยนะครับเปลี่ยนปากกานะครับ อาจจะงง2บวก2เป็น4นะครับ7บวก7เป็น4ได้8นะครับ4บวก4เป็น8 8บวก9คงที่ได้7กับ8นะครับ ไม่งงกันนะครับ4บวก4เป็น8นะครับ8บวก9คงที่ จับชุดนะครับ77 78นะครับ87 88ผลรางวัลออก87นะครับ78 2บวก2เป็น4นะครับ6บวก6เป็น2 4บวก2เป็น6 6บวก9คงที่ได้5กับ6นะครับ7บวก7เป็น4นะครับบวก9คงที่ได้3กับ4นะครับ จับชุดนะครับ53 54 63 64นะครับ ผลรางวัลออก63นะครับหรือ36มาดูงวดล่าสุดกันนะครับ หลักแสนคือเลข5นะครับหลักหมื่นคือเลข7 5บวก5เป็น0 7บวก7เป็น4นะครับ4เราก็ได้0บวก4เป็น4นะครับ4บวก9คงที่ได้3กับ4นะครับ ขออภัยครับ ได้3กับ4 0บวก0เป็น0ครับ0บวก9คงที่ได้9กับ0นะครับ เพราะฉะนั้นสูตรนี้นะครับเราก็จะได้39นะครับ30 49 40นะครับ นี่นะครับสำหรับสูตรแรกนะครับ เป็นสูตรระยะสั้นก็ลองพิจารณากันดูนะครับชอบก็นำไปใช้นะครับไม่ชอบมาผ่านไปนะครับ สูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับ ทีนี้มาดูอีกหนึ่งสูตรกันนะครับ อีกหนึ่งสูตรนะครับเราจะใช้ผลรางวัลนะครับในตำแหน่งหลักแสนนะครับ1ครั้งบวกด้วยหลักหน่วย1ครั้งนะครับ1บวก1เท่ากับ2นะครับ บวกด้วย1คงที่นะครับ เท่ากับ3และ4นะครับ สูตรที่2นะครับเราจะใช้สูตรเดิมนะครับก็คือ หลักแสนบวกหลักหน่วยนะครับ ส่วนตัวนี้เราบวก3นะครับ2บวก3เป็น5นะครับบวกเพิ่ม1แต้มเป็น6บวก1แต้มเป็น7นะครับ เราก็ได้5 6 7นะครับจับชุดเราได้3 5 3 6 3 7นะครับ4 5 4 6 4 7ซึ่งผลรางวัลในงวดถัดมาออก60546นะครับ ต่อมานะครับ เราได้7บวก1นะครับสำหรับสูตรที่1สูตรที่2ได้7บวก3ก็เป็นสูตรระยะสั้นทั้งคู่นะครับ ผลรางวัลออก80978นะครับ ต่อไปนะครับ2บวก9เป็น1นะครับ1บวก1ครับเท่ากับ2และ3 1บวก3เท่ากับ4 5และ6นะครับ จับชุดได้2 4 2 5 2 6 3 4 3 5 3 6นะครับ ซึ่งผลรางวัลออก53605นะครับ ก็ได้3 6 1ชุดนะครับ ทีนี้มาดูงวดล่าสุดนะครับผลรางวัลออก570536นะครับหลักแสนคือเลข5หลักหน่วยคือเลข6นะครับ5บวก6เท่ากับ1นะครับเพราะฉะนั้นในงวดนี้ก็จะได้เลขตัวเดิมนะครับ นำมาจับชุดนะครับเราก็จะได้24นะครับ25 26นะครับ34 35 36นะครับ นี่นะครับสำหรับชุดนี้นะครับ หากเพื่อนๆชอบชุดนี้นะครับ ก็ให้นำ9กับ0มาใส่นะครับเผื่อจะได้3ตัวนะครับถ้าชอบชุดนี้นะครับลองดูกันนะครับ924นะครับ925 926 934 935 936นะครับ และ024 025 026 034 035 036นะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นเพียงแนวทาง อีกหลายๆแนวทางนะครับที่นำเสนอให้เพื่อนได้นำไปพิจารณากันนะครับ มีอีกเยอะนะครับสูตรแต่ถ้าจะลงหมดก็จะสับสนนะครับ ก็เลือกสูตรที่ คิดว่าน่าจะเป็นไปได้นะครับในวันนี้มาลองเสนอให้เพื่อนได้รับชมก่อนนะครับ ย้ำนะครับชอบถึงนำไปใช้นะครับไม่ชอบมองผ่านไปนะครับเพราะไม่มีใครทราบนะครับว่าผลรางวัลจะออกอะไรนะครับ และสูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดอยู่เสมอนะครับ ชอบวัดใจน้อยตัวก็39 30 49 40นะครับ มากหน่อยก็24 25 26 34 35 36นะครับ ส่วนตัวเยอะๆก็นี่เลยนะครับ จะถูก4ตัวอีกหรือไม่นะครับ นี่นะครับ4ตัวนะครับ มันมีสูตรที่ได้0กับ1อยู่นะครับ เพื่อนๆลองดูกันแล้วกันนะครับ ว่าสูตรนี้เป็นไปได้ไหมนะครับที่จะมานะครับเป็นสูตรระยะสั้นนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ นั่นก็คือ100บวกหน่วยนะครับบวก9คงที่นะครับ0บวก1เป็น1นะครับ1บวก9คงที่ได้0นะครับ ก็มานะครับ0นะครับ6บวก5นะครับเป็น1 1บวก9คงที่ได้0นะครับ0ก็มานะครับ 8บวก9เป็น7 7บวก9คงที่ได้6นะครับ6ก็มานะครับ ในงวดนี้นะครับบวก5บวก6นะครับเป็น1 1บวก9คงที่ได้0นะครับ นี่นะครับก็เป็นเลขเด่นระยะสั้นนะครับตัวเดียวนะครับคือเลข0นะครับ แต่จะมาต่อหรือ อีกหรือไม่นะครับก็ต้องรอลุ้นนะครับ ย้ำนะครับสูตรทุกสูตรเป็นเพียงแนวทางนะครับให้เพื่อนๆได้นำไปเลือกและวิเคราะห์กันอีกครั้งนะครับ หากชอบใจก็นำไปซื้อกันไว้นะครับถ้าไม่ชอบใจก็มองผ่านไปนะครับ ครับก็ขอจบข้อมูลได้เพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ